สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรารายการทะลุช่อง
ทะลุช่อง เหมือนเตรียม
รายการแทงบอลทะลุช่องนะครับ
ครับผม
แทงบอลทะลุช่องเราจะพูดถึงแฟนตาซีสถานการณ์ที่ผ่านมาของแฟนตาซี week นี้เป็นไงบ้าง
ก็ทีมเราอย่างที่บอกว่ามีการเริ่มนับคะแนนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีมเราเนี่ยอยู่อันดับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากว่า
จากกี่คน
สองหมื่นสอง
ก็คือมีต่ำกว่าเราสามพัน
เออเหนือเราอะ
เหนือเราก็หมื่นกว่าไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
หมื่นกว่าคน แต่ก็นั่นแหละครับนั่นคือสถานการณ์ของวีคแรกที่เขาเริ่มเปิดสมัครไป
ใช่ใช่
Fantasy Sport เกมแฟนตาซีรายวัน ยอดนิยมอันดับหนึ่งในเอเชีย สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาชิงเงินรางวัล สามสิบห้า ล้านบาท
เอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะถ้าคุณไม่ทันสำหรับสัปดาห์แรกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเข้ามาตอนไหนไอช่วง
อ่า
week ที่คุณไม่ได้มาอันนี้คือ week ที่สองนะที่เขาเริ่มนับคะแนนถ้าคุณเข้ามา
อ่า
week นี้เท่ากับว่า week แรกคุณคะแนนหายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยลีกเขาทำให้คุณเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่เสียเปรียบจนเกินไปก็คือการที่เขาจะเอาคะแนนของทุกๆคนในลีกนะครับมาหารเป็นค่าเฉลี่ยสมมุติว่าค่าเฉลี่ยของทุกคนในลีกเนี่ยหกอ่ะห้าสิบ
ถูกต้อง สัปดาห์นั้น ห้าสิบ
ห้าสิบนะเขาจะเอาคะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ของ
ของค่าเฉลี่ยนั้น
อ่า
ของห้าสิบตรงนั้นมาเป็นคะแนนสัปดาห์แรกให้คุณ
อ่า ก็คือ สามสิบห้าคะแนน
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยคุณจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเฉลี่ยสัปดาห์แรกก่อนและคุณจะมาเริ่มทีมของคุณในสัปดาห์ที่สอง
อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังสมัครในวีคที่สอง สาม สี่ ไม่ทันเนี่ย สามารถที่จะสมัครได้ถึงสัปดาห์ที่ห้านั่นคือ
อืม
deadline ของการลงสมัคร
นั่นแหละครับก็คือคุณจะได้คะแนนใน week ที่ผ่านๆมาบวกกับที่คุณเข้ามาเริ่มใน
อ่า
week ใหม่คุณก็จะไม่เสียเปรียบคนอื่นเขามากเท่าไหร่
ก็อย่าลืมสัปดาห์ที่ห้าคือ deadline ใครที่ยังไม่รู้วิธีสมัครก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกของเราก็จะมีอธิบายหมด
ใช่ เข้าไป เดี๋ยวเราขึ้นไว้ เราขึ้นไว้ข้างบนพูดถึงทีมเราใน week ที่ผ่านมาแบบเป็นไงบ้างสำหรับตัวผู้เล่นที่เราจัดออกมาแล้วสำหรับ
ก็
Box to Box เอฟ ซี เป็นไง
ก็มาดูกัน อันนี้ต้องขอบอกทุกคนอีกครั้งว่าสามารถเล่นในมือถือด้วยได้ด้วยนะ
เป็นยังไงทีมเรา
ซึ่ง
week ที่ผ่านมาผมชื่นชมนะสำหรับเวสบอม week ก่อนหน้านี้ที่เราทำคลิปเนี่ยเดียกาน่ายิงประตูได้ด้วยแต่ยังไม่นับคะแนน
อ่า
และ week นี้เจมี่วาร์ดี้ยิงแฮตทริกได้ด้วยเราก็มีในทีม
อ่า
และมีโอบาเมยองด้วยแต่เราใช้กัปตันเป็นโอบาเมยอง
<laughs>
เหลือเชื่ออาดามาตาโอเล่ที่ว่าเวสต์แฮมเน่าๆเนี่ยก็แพ้
อ่า
สี่ศูนย์ ไควอลเกอร์ของแมนซิตี้ที่ว่าจะ clean sheet ก็โดนเลสเตอร์ยิงไป
อ่า
สี่หนึ่ง
ห้า
ห้าหนึ่งเลย
ห้าสอง
ห้าสองเออห้าสองดูจบแค่นั้น
นี่ก็คือคะแนนของทีมเรา สี่สิบสอง คะแนน
อืม
ใน สัปดาห์เกมวีคที่สามที่ผ่านมา
ก็ย่ำแย่
ในระบบ สี่สามสาม ตรงนี้เนี่ย เราเห็นแผงหลังลบสามคะแนน <laughs> สำหรับคายวอลเกอร์ ที่ พี่เติ้ลเขาเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
จุดโทษนะ
อาดามาเตาเล่ <laughs> ศูนย์สี่ รวมไปถึงเจมี่วาร์ดี้ สิบห้า แต้มของเราเนี่ย ถ้าเราใส่ไปกับตันไปก็จะคูณสอง อย่างที่ใครที่เล่นแฟนตาซีมาก่อนก็จะทราบ แต่เราใส่เป็นที่โอบาเมยองแทน ก็เลย
ซึ่งก็แพ้ลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง
ก็เลยมีสี่แต้ม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย week นี้เราจะมาเปลี่ยนตัวกันดีกว่าสักหนึ่งตำแหน่งดีไหมสำหรับการเตรียมความพร้อมในใน
อ่า
week ต่อไปก็คือเท่ากับว่าเราจะเล่นให้ทุกคนดูด้วยว่ามันปรับเปลี่ยนตรงไหนยังไงผมจะพูดถึงรายละเอียดการเปลี่ยนตัวนะครับก็คือ เวลาที่คุณเปลี่ยนตัวเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้ week นึงคุณสามารถเปลี่ยนได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะติดลบ
ถ้าเราเปลี่ยนสองครั้งอ่ะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนสามครั้งอ่ะถ้าเราเปลี่ยนสี่ห้าครั้งหกครั้งอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหมตอนนี้
เปลี่ยนตัวผู้เล่น
เปลี่ยนแล้วคนอื่นเข้ามาคุยกับกูได้ไหม
เอาไป
ชอบใจก็คือคุณมีโอกาสเปลี่ยนตัวได้ week นึงนะครับแค่หนึ่งคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า
อ่า
week นี้คุณไม่ได้ใช้ week ที่สองต่อไปคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนได้สองตัว
ได้โควต้าเพิ่มมาหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าสมมติว่า week นั้นคุณยังไม่ใช้อีกมันไม่มีสามนะ
อ่า
มันก็จะมีแค่สองเท่านั้นแหละ
สอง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 ไป
ใช่สองไปเรื่อย
อ่า
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเกินโควต้านะครับคุณจะติดลบนะครับลบสี่คะแนนต่อหนึ่งตัวผู้เล่นที่คุณเปลี่ยนเกินไปนะแต่ถ้าสมมติว่าใครคนไหนที่แบบเฮ้ยทีมไม่ไหวแล้วแบบตอนนี้ box to box กับทีมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
คุณจะต้องต้องต้องเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย
อ่า
คุณก็มีโอกาสใช้ wild card ต้องบอกก่อนว่า wild card คุณมีโอกาสใช้สองครั้งต่อหนึ่งฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกเนี่ยคุณจะมีโอกาสใช้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงหนึ่งมกราคมคุณมีโอกาสใช้แค่นี้นะครับแล้วอีกครั้งนึงจะใช้คือหลังปีใหม่คุณจะโอกาสใช้ได้อีกหนึ่งครั้งเท่ากับสองครั้งต่อปีนึง
จากตรงนี้ใครน่าเปลี่ยนที่สุด
ใช้เลือกตอนนี้นะผมว่าต้องเปลี่ยนกองกลางเพราะกองกลางเราแย่มาก
อ่า เราก็มาที่
ลุนสตาร์เนี่ยน่าเปลี่ยนสุด
นี่เกมที่สี่ตรงนี้อ่ายกตัวอย่างอย่างอาริซอนเงี้ย
อืม
จะมีคิวไปเยือน เอ วี ก็คือแอสตันวิลล่า ทีนี้จะเปลี่ยนใคร
น่าจะต้องเปลี่ยน
เราดูจากตัวสำรองของเราก่อนไหมเราสามารถที่จะหยิบตัวสำรองของเราขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วก็มีสิทธิ์นับคะแนนได้
ถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเลยเชฟยูอ่ะที่มันเป็นลุนสแตมแล้วตอนนี้เป็นลองสตาฟอยู่อ่ะ
อ่ะอาจจะมีความผิดพลาดนิดนึงทีมของเราเนี่ยจริงๆเลือกจอห์นลันสแตรม
อืม
แต่ในนี้มันขึ้นเป็นชอนลองสตาฟของนิวคาสเซิลอ่ะเนื่องจากว่าคลิปแรกเนี่ยเราเลือกทีม
เรามีเงินเยอะ
เราเหลือเงินเยอะเราได้สิทธิ์ในการเทรดตัวครั้งนี้ สิบสามจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมิดฟิลด์ในพรีเมียร์เราแทบจะซื้อได้หมด
ใครก็ได้ ตอนนี้ที่เราดูก็มีใครที่น่าสนใจบ้าง
โมซาลาห์คนแรกเลย
โมซาร่าแต่มาเน่มาว่ะนะปีนี้ถูกกว่ากันตั้งห้าแสนนะ
อ่ะ
แมนซิตี้ไปเยือนลีดเป็นไง
เควินเดอะบอยหลายๆคนผิดหวังนะ
หลายคนผิดหวังใช่กูคนนึงก็ผิดหวังละ
กูแหละ การเทรดตัวแต่ละครั้งมันอยู่กับเราไปไปตลอดหลายแมตช์อ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดีๆตัวผู้เล่นจากลิเวอร์พูลแน่นอนฟอร์มดีแต่ก็มีโอกาสชนะสูงแต่ก็แพงส่วนตัวเลือกรองๆลงมาจากที่เห็นข้างล่างเนี่ยก็จะมี คายฮาแวร์ต
ซีเอก็ยังเจ็บอยู่เจมส์มาดิสันก็ยังไม่ได้ลงตัวจริงเอ้ยเลสเตอร์น่าสนใจนะเพราะว่าเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮม
อ่า ถัด อืมมีให้เลือกเปลี่ยนหน้าถัดไปก็จะมี
เจมส์โรดริเกสล่ะเป็นไง
ฮาเมสก็อยู่ในทีมของผมส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
ส่วนตัวชอบ
มาเน่ไป
ดิยาดมาเลสแต่มาเน่นะเราจะเลือกทีม
จะเลือกมาเลสเหรอ
มาเน่ดีกว่ากดก็กดบวกทางซ้ายมือตรงนี้ฮะ
เอามาเน่นะ ใช่
พาร์ป
อาปั๊บเราก็จะได้มาเน่เข้ามาอยู่ในทีม
อ่ะก็จะมาอยู่ทางฝั่งขวาตรงนี้แทน
ใช่ครับ
ซึ่ง
เราต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะอย่างเนี่ยหลายคนอาจจะงงนะครับที่มันมีขึ้นตัวแบบเฮ้ยเครื่องหมายตกใจ
อ่ะ
ฉุกเฉินนี่คืออะไรอย่างเงี้ยคือบาโชยี่มันเจ็บ
อันนี้คืออะไร
อ๋อส่วนไรอันเฟรเซอร์ก็คือนัดที่แล้วก็
ไม่ได้ลง
ใช่แล้วก็ต้องวางแผนว่า week หน้าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะ
อืม
อย่างแคสเนี่ยเขาต้องเล่นกับลิเวอร์พูล
อ่า
ซึ่งเขาโดยตรงแหละตำแหน่งคือเขาเจอมาเน่ที่เราเพิ่งเปลี่ยนมาเราต้องเปลี่ยนเขาออกแล้วเอาแม็กควายลงไป
<laughs> อ่ะ ไปปรับแต่งทีมกัน หลังจากที่เราเทรดมาแล้ว
อืม
แมตตี้แคช อย่างที่พี่เติ้ลเขาบอกไป
switch sub ไปเลยครับอืมก็เป็นแม็กควายไหม
เขาให้เราเลือกได้สองตัวเพราะว่า
เรามีกองหลังสองตัว
อ่า มันต้อง มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกองหลัง เพราะว่ามันหลังสองไม่เล่นไม่ได้
อืม
ก็มีระหว่างแฮร์รี่แม็กควายกับทาริกแลมตี้
แม็กควาย เป็นแม็กควายดีกว่าเพราะแรม
แม็กควายเนี่ยเล่นในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับสเปอร์
ใช่แล้วแรมตี้เล่นไปเยือนเอเวอร์ตันด้วย
อืม
ควรจะเลือกแม็กควาย
อันนี้ก็แล้วแต่ทัศนะของแต่ละคนเลย แต่เราเห็นว่าแฮร์รี่แม็กควาย
อืม
น่าจะ
น่าจะตอบโจทย์
มีภาษีที่ดีกว่า
แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนเอาตัวที่มันเล่นไม่ได้ออกไปนะครับ
อ่ะ
ก็ต้องเล่นหลังห้าป่ะ
มีอาการเจ็บยาว
ใช่เราเล่นหลังสี่เลย
ก็
ไซส์พาริกแลมตี้อ่ะจำเป็นเนาะเราก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาทีมเราเป็นประมาณนี้
อ่ะ แล้วก็
เลือกกัปตันทีมไหม
เฟรเซอร์ไหม ต้องเปลี่ยนไหม หรือไม่มีใครลงเลยละ
มันไม่มีตัวแล้ว มันเล่นไม่ได้แล้วไหมทีมเราไม่มีใครแล้วประตูมันได้แค่ตัวเดียว
อ่า อ๋อ ประตู ประตูอาริซอนไปเยือนวิลล่าก็มีโอกาสที่จะ clean sheet ได้ เพราะว่าบอลน่าจะออกมาเป็นลิเวอร์พูลบุกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เรามีคือจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับพิกฟอร์ดนี่ก็ เล่นในบ้านเจอไบรตันไบรตันก็ถือว่าเล่นดีนะปีนี้
เล่นดีเล่นดี เล่นดี
อืมแล้วกองหลังแมนซิตี้เอ้ยใช่เอเวอร์ตันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะใช้อาริซง
อ่ะ โอเค ขบวนการของเราก็จบที่ตรงนี้
ประมาณนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวหรือการอัปเดตทีมยังไง
เราก็
บอกพวกเราได้ครับเดี๋ยวพวกเรา
เรื่องตัวสำรองก็สำคัญนะ
บอกด้านล่าง
อธิบายหน่อยยังไง
สำหรับตัวสำรองนะครับถ้าคุณเลือกอันดับแรกไม่นับประตูนะอันดับแรกเป็นใครเนี่ยคนนั้นจะมีสิทธิ์ได้ลงแทนตำแหน่งของผู้เล่นที่ไม่ลงใน สิบเอ็ด ตัวจริง
ใครก็ตามที่เราเลือก outfield สิบ คนเนี่ย ไม่ได้ลง แมตตี้แคช จะ
ลงแทน
กดอัปเดตทีมที่สำคัญ
ยืนยันไปด้วยครับ
เขาก็จะ confirm อีกครั้งว่าเรามีการเทรดตัวหนึ่งตัวนะ กดยืนยันตรงนี้ฮาร์ปเข้าให้
อืม
ทีม submit successfully
อ่า
ขอย้อนกลับไปเรื่องของกัปตันทีม
อืม
<laughs> เรายังคงไม่ได้เลือกใคร เราเป็นโอบาเมยองอยู่ อ่ะ จากตรงนี้ ซาโยมาเน่ น่าเลือกไหม
มาเลือกโอบาเมยองกันแหละ
เพราะว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านเอมิเรต
เจอ จีเอฟยู ซึ่งคาดการณ์ว่าตกชั้นแน่ๆนะครับสำหรับปีนี้
รองกัปตันยังคงเป็น
ก็เป็นวาร์ดี้ดีกว่า
วาร์ดี้
เล่นในบ้านเจอกับ
เวสต์แฮม
เวสต์แฮมเวสต์แฮมนี่คือไม่ดีสองเกมติดแน่ๆ
การเลือกกัปตันเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็กดอัปเดตทีมไปเหมือนเดิม no change อ่ะ <laughs> นี่ก็คือ
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ต้องทำอะไร
โอเคประมาณนี้สำหรับทีมในวีที่สี่ของพวกเราครับ
อ่ะ
และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปในอี
ครับ
พี ที่สองสำหรับรายการ
ทะลุช่อง
เออถูกต้อง
<laughs> ปากเปิดสั่นทุกคน
สำหรับรายการแทงบอลทะลุช่องนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจจะเล่นเกมนี้แล้วก็แฟนตาซีเนี่ย
อ่ะ
พวกเราก็แนะนำแฟนตาซีทีเอชไทยแลนด์ขอบคุณอีกครั้งครับ
อย่าลืมมาชิงเงินรางวัลกับพวกเรา สามสิบห้า ล้านบาท
ใช่
สมัครได้ถึงวีคที่ห้าย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการสมัครเข้าไปดูคลิปแรกของพวกเราได้
อย่าลืมนะเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นเกมนี้มาสนุกกับเราชิงเงินรางวัลสามสิบห้าล้านบาท
อ่ะ
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างปั๊บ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 ตรงนี้และถ้ายังงงอยู่ไปดูคลิปแรกที่พวกเราทำไว้นะครับสำหรับวิธีการสมัครก็คืออยู่ด้านบน
ครับ อ่ะ
ตรงนี้
สุดท้ายนี้ขอบคุณ Fantasy ที เอช ด้วย
ครับผม
ที่นำเสนอสิ่งดีๆให้กับพวกเราอ่ะ
ยังไงวีคหน้าถ้าใครสงสัยหรืออยากให้เราพูดตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวพวกเราจะเก็บคอมเมนต์มาแล้วก็พูดในคลิปต่อไปนะครับ
หลังจากที่ใครเข้า Fantasy ที เอช เข้าไปเล่นเกมร่วมสนุกกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ Box to Box Channel ของพวกเรานะก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆอย่างที่เรามีปล่อยไปแล้วมี
ใช่มีมีรีวิวตอนนี้มีรีวิว
อ่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
โอเค สวัสดีครับ